ทีนี้เราก็สู่การวอลแคน
โอ้ยเหี้ย กูมันจิต
เอาเร็วเร็วยิง เพื่อนเราตายไปตัวหนึ่งเว้ย
บนตัวท้ายบนตัวท้าย
เอ้ยเหลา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 ที่รออะไรเหลาเหลา
บนตัวท้ายบนตัวท้าย
เหลาเหลาเหลาเหี้ยเหลาเหลาเอา
เหาเหาเหา เหา
เอ
หือ
เออเหา
อ
อร่อยเหา
ยินดีต้อนรับสู่การวอลแคนอยู่ผมซิมเด็กแล้วก็ไอ้ฟุก
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิใหม่ดิ
ไม่เอาอย่าเปิด โอ้ยไอ้เหี้ยฮาสัตว์ตลกไอ้เหี้ย
เฮียชิม
ไปแจมไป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 
มา
ไป go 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 go
โกโก้ฮะอร่อยเลย
บน
ส่งไก่ไปตายก่อนครับเนี่ยครับสหายพระอินทร์นี่ไง แตกอุ๊ยเจอระเบิดกูลอย
เอ้ยโอ้โหไหนว่าบนวะ ดูว่าเดินมาดูไอ้ต้ากันนะครับผม วันนี้มากล่าวเลยกูฟังเพลงเมื่อกี้ไปเพลงเดียว
เออเชี่ย ข้างเวลา
โอ้โอ้ต้าต้าต้ายอมมาต้าต้ายอมมายอมมายอมมาจังหวะนี้จังหวะนี้ครับ
มา
จังหวะนี้จังหวะนี้ครับต้ายับ
อุ้ยเยอะหน่อย อะไร
เพลงคำเคิร์มาครับผม
เฮ้ยอย่า
เนี่ยครับ
เออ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 หลุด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 
โอ๊ะโอ๊ะ
งอผมเป็นคนเปิดนะครับ ผม เอส ซี ฟุก <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเอบนมีตัว
พี่เกตระวังเรียบร้อย
อืมแปดหกไอ้สัตว์
โหพี่พี่เจตแม่งลาดว่ะ ผมยิงตัวมันไปตั้งนานเลือดลดด้วย
วางเลยพี่วางเลยวางเลยฟุก
วางบีดิ
วางมีเลยวางมีเลย
โหโหกาดพิษกาดพิษกาดพิษมาแบบนี้โอ้โหกูแหลกด้วย
เหลาเหลา เหลาอีต้าโอ้
เอาเอาเอานึกว่าตัวนึกว่าตัวตัวรองสุดท้าย ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตัวทีไม่รู้
ฟุกฟุก
คืนที่ดาว
ฟุก
ดาวเต็มฟ้าฉัน
ฟุก
ฟุกเคยฟุกเขาเรียกฟุกฟุกฟุกไอ้ฟุกเขาเรียก
จินตนาการเป็นหน้าเธอฮะ
ตาหน้าขอบ้านเลยนะเด็ก
ฮะผมไม่ถือว่าอะไรครับพี่ตอนเดี๋ยวรอตอนหน้าค่อยถือ
ตาหน้า
ฉันเป็นดึงใจเธอหรือเปล่า
ระเบิดพวกระเบิด
โอ้โห
เอ้ยถ้าหากเป็นจริง
ลอยสัตว์
ตัวทีบอกไม่ทัน
จะเก็บเอาจัน มาใส่ใจ
เนี่ยดูที่ตาครับมือสไนด์มือสไนด์ครับ จับเชเทคได้โง่มากครับ เล็งครับเล็งเล็งครับตาจับเชเทคครับโหลครับเห็นแล้วครับตาเห็นแล้วครับตายิงตีนครับ
เออมาครับมานี่ครับโอ้โหแม่งโดน
ยิงตีนครับยิงตีน จังหวะนี้ครับคะแนนเจ็บครับผม
แจมแจมเอบนแจม
นั่นครับผมเจ็บยิงครับรับ
อุ้ย
ตัวเนี้ยเจ็บ
เฮีย
เหล่าดีเหล่าดีโอ้โหสายไปยินแม่งเลือดไม่ลดเลย
มา โอ้โหเลือดเลือดกับโอ้โหเลือดเหลือสิบเจ็ดเหลาพี่
โหสองคน สองคน ไม่ต้องเหล่าแล้วกูล้อเล่น
อ๋อ
ไม่น้องเหลาแล้ว
นี่ นี่
เออ
แล้ว
ไม่ดูเลือดเลย
Bomb defused.
เอาดีๆจริงจังงี้จริงจังงี้
Mission failed.
อ่า
แกบอกไม่อ่อนแล้ว
ดาว
กูไม่น่าเล่นเลย
ใครใครอยากได้ Barrett มามามาเอามาเอาใครอยากได้ Barrett
เอา
ขอคิดดิขอคิดขอคิดขอคิด
งั้นกูไม่ต้องแลกก็ได้บ้าง
โอ้เจ็บ
งั้นกูไม่ต้องแลกดีกว่า
เอออุ้ย
อืม มือคิดว่ะมือคิดว่ะเฮ้ยมือคิดว่ะ
อุ้ยแม่ง
อุ้ยเหี้ยทำไม่โดน
เจอเก็บเอาจัน มา
อุ้ยตาย
คืนที่ดาวเต็ม
ใส่ ใจ
โอ้โหแจมโคตรเก่งอ่ะ
ฟ้า โอ้โหดูปืนดูปืนมัน
การเป็นหน้าเธอ
โอ้โห
แม่งมาเป็น
โอ้
อุ้ยอุ้ย
บ้อง
โหมีดเอาจากไหนวะนั่นน่ะ
ที่มียี่สิบหกวัน
ฟุกไม่ต้องมาฟุก
ที่มียี่สิบหกวัน เป็นดังใจเธอหรือเปล่า
เอาเอาหายไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
หรือเปล่า
ฟังเสียงโอ้โห
มันเป็นจริง พี่เอาเพลงแบบ เสียวๆมาดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหเพลงงั้นลิขสิทธิ์ตายอยู่
เออ มาเจอ
เอาเถอะ
งั้นลิขสิทธิ์
เฮ้ยอย่าเปิด
ไม่เอาละ
เฮ้ยตีไอ้เหี้ย
สมาธิสมาธิสมาธิในการเล่น สมาธิขั้นสูง เออยังไม่ออกปิดได้ด้วยไอ้สัตว์ ซีเอส มีสมาธิขั้นสูง ไอ้เหี้ยตานี้ตานี้กูให้ทีหนึ่งเดียว
เฮ้ย เอาเหมือนเดิมเร็วๆพี่เกต
คนลุกไอ้สัตว์
นี่เอานี่ไปให้
ตุ้มตุ้ม ไอ้
เร็วๆพี่เร็วๆ
อะไรอยู่ stream อะไรกัน โอ้ยดูเลยไม่รู้เรื่องเหรอ ดู ไอ้กูยังไม่ได้ stream เลยสัตว์
เอาใหม่นี้
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
ไม่อยากฟังก็ปิดไม่อยากก็ไม่อยากฟังก็ stop ไว้ไม่อยากฟังก็ stop ไว้
เฮ้ยบาเลตมาดิเอาบาเลตมาหน่อยบาเลตบาเลต เฮ้ยบาเลตมาหน่อยเฮ้ยบาเลต
ไม่เสียพอ
ไม่อยากฟังก็ stop ไว้ไงเออ
ฟุกแม่งบ้า
เปิดเพลงฟังเองเลย เปิดในเนี่ยใน
ไม่เอาไปเปิดให้คนได้ยิน
Google อ่ะ ผมเปิดเพลงของตัวเองอยู่
อืมโอ้โหเยอะไอสัตว์เยอะสัตว์เยอะไอเหี้ย
ออกพี่ออกออก
อุ้ยไอ้เชี่ยไม่ตอบโต้กู
เฮ้ยยิงไม่ตาย
ยิงไม่โดน ฟุกปืนเหี้ยมากฟุกจริงๆไม่เราเล่นนะเนี่ย คงจะยิงโดนเนาะ
ก็กูเจ้ามันยิงไปแล้วเสียกไม่โดนนะ
เล่นปืนกันให้หมดเถอะ
เออเล่นดีๆดิ
เอ้ยแม่งเกือบตาย
ไอ้ตามันคือ scope เลยตา scope ดิอืม
ขอปืนเมื่อกี้นี้ใหม่ดิพี่อยาก
ตะโขบอะไรล่ะ
ขอปืนเมื่อกี้นี้ใหม่ดิ
ตา scope ไม่เป็นอ่ะตา กูอยู่แต่สุดท้ายเลยยังไม่น่าเล่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เร็วๆพี่
เอาเอาเออเอาดีๆแล้ว
มัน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 คึกมันคึกมันคึกเอาปืนมา เออขอบคุณครับ
เฮ้ยเหี้ยบาเลตกูไอ้สัตว์
อะไรกูไอ้สัส
เอาเมเอาเม
พี่เกตระวังตูม
เออสามห้า
ไอ้แบบเป็นโกโก้คัน
อืม คุยพ่อใครขายระเบิดกูถามจริง
แม่งฟ้าจังเลยเฮ้ย
โอ้บนอีกแล้ว
เออไอ้เสือปืนขี้เลยเนี่ย
เออ
พวกมึงวิ่งไปแจกเลย
ใจเย็นนี่เฮีย เอาดีๆดิ
แจกเดท
เอาดีๆดิ
วิ่งเข้าไปแจกเดท
เอาดีๆ
อ่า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 ได้ได้ได้
เล่นกลดิใครตามจะเล่นทนายทำไมวะดูมึงเล่นทนายมึงนี่ช่วยอะไรมึงเนี่ย
ผมเล่นคิดนะใครเล่นบาเลต
ขนาด ขนาดกูเล่นกลเนี่ยกูยังไม่ได้ช่วยทีมเลยมึงดูดิ
เออเออเล่นบาเลต
เฮ้ยขอบาเลตบ้างดีแรกอะคิดหน่อย
อ่าอ่าได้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 
เนี่ยต้าบอกไม่ต้องเล่นทนาย
จะเล่นบาเลต ไม่เล่นก็ได้
เล่นกลไป
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ดีมันไม่ดี
บาเล่แม่งดูดูแล้วไม่ได้ช่วยเฮียเลย
ตบ
นี่ตายไปดิสัตว์
ช่วยช่วย
เอาความไปทุบแม่งตัวดิ
ทุบได้กับ
เออทุบ
เออโอ้ยยังไม่ตาย
ผีละเออ
ทุบไม่ตาย
เหลือห้าเจ็ดด้วย
ไอ้เฮียแม่งทุบ
โหบาเลตแม่งเอ็น
ทุบตีนไอ้สัตว์
เอาใหม่ดิ
นี่เดี๋ยวผมเปิดเองเดี๋ยวผมเปิดเอง
ไม่ต้องเปิด
มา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  อ่าไม่ได้ได้ได้ กูควงโคตรมาเลยปืนเฮียเนี่ย
เข้าแท่นเข้าแท่นอย่างเดียวเข้าแท่นอย่างเดียวพี่ล็อกเอบนให้ เข้าแท่นยังเข้าแท่นยัง
เอ้าไอ้เฮียนี่ก็ไปยิงคู่จนหมดไอ้ควาย
ควงปืน
โอ้ยเฮีย
แจกไอ้เฮีย
มึงบอกใครเนี่ยบอกกูเหรอ
บอกมึงอ่ะ
กูเหรอ
หกหนึ่งมึงหกหนึ่งหกแล้ว
เอ้ยกูเฮียกูมา
โอ้ยเยอะลอยหลัง
รอบนี้กูมาเล่นๆ
บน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 
นี่ไง
กูเชื่อใจไอ้ทีมกูเว้ยมึงเข้าใจปะวะ
ชนะอยู่แล้วแหละ
เออเห็นไหมดูน้องกู confirm แล้วนะเว้ย กูออกไปแจก
แพ้ชัวร์พี่
แพ้เชื่อ
มั่นใจ
มัน
มาแต่ยิงยังไม่ตรงอะ
มาอะไรจริงไม่ตรง
มาแล้วมามามายาวมายาวมายาวอุ้ย
นอนๆเว้ยฟุกไปเอาดีแล้วเว้ยฟุกเอ้ยเอ้ยไปเอาไปเอาโอ้
<laughs> อู้เออ
เออเออ
เออมึง
มองเบลเลอร์
เริ่มเล่นเป็นแล้วปืนเฮียเนี่ยเริ่มเล่นเป็นแล้วแต่
มองเบลเลอร์ไอ้สัส
เฮ้ยเวลาเราไม่ได้ฟันอะไรแล้วนั่งอยู่เฉยๆค้อนค้อนมันจะ
ไหน Barrett Barrett มา Barrett นี่
มันจะคล้ายทางขยับค้อนอะ
Barrett อยู่นี่
คอมมันจะดุกดิกดุกดิก
เออ มีแต่ปืนกันเกียน
แม่งมีทั้งซองมีทั้งบาร์เฮีย
ปืนหาเลยแม่ง ทั้งซองมีทั้งบาร์
เฮ้ยเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ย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 ชนะชัวร์อย่างเงี้ย confirm แล้ว น้อง confirm แล้วจ้ะ
บอกแล้วเด็กในทีมกู confirm มาอ้าวเฮียยิงเลย
เอ๋ย
เอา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 แบ่งก็ดิเฮ้ย
เอาเอา
โหกูถือมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยเหลา
เอา
เออไอ้เหี้ยรู้งานดิสัสกูไม่ได้ช่วยเฮียเลย
เฉย โอ้โห ร้อยพันห้า เชียมาก
ทำไปได้
ใช
เล่นต่อดิเฮียจะสามหนองแล้วเนี่ย
่